โอ้ฮะ
เห็นแล้ว
โอ้พรุ่งนี้ก็ดูได้
ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปยังสู่สนามไอโมบายสเตเดียม
นี่
ใช่วะ ไม่ใช่วะ ใช่เลยเนาะ โดยทีมงานนะฮะ สุดหล่อครับ
ไต้หวันเบียร์
พรุ่งนี้ครับ เย็นนี้ครับ ลง YouTube แน่นอนครับ
เชิญครับลีโอของ
ลีโอสเตเดียมครับ มันขึ้นก็เป็นแต่มวนแน่หมอลำ
XL วะนี่ทำไมมันใหญ่
มีบรรยากาศนะฮะบริเวณรอบๆโรงงานนะครับ นี่คือ
ใส่ไม่ได้ว่ะ
จิมมี่ครับจิมมี่ โรงจิมมี่
เบอร์ M เนี่ยพอดี
นี่สีฟ้าไทยเก้งนั่นสีดำสีน้ำเงินเข้มนะเนาะ ต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเอาเบียร์ก่อน
เจ้าของไอ้นั่นเราย่างนี้อยู่นะเจ้าของกระสอบ
นี่คือเสบียงนะฮะ อันนี้เบียร์ไต้หวัน
หาอยู่หุ่นเลย
ตาไก่ทำไมเอากระสอบนี้เขามา เขาจะหาเอาของใส่กระสอบหาย
แล้ว
กระลอกผมจะเลี้ยงกระรอกด้วยนี่
โอ้โหเสบียงเพียบครับ ดีกรีทั้งนั้น
เอ้าใจคอ
ป้า
ใจคอจะให้คนหนุ่มถือหมดเนี่ย
ตามอายุครับ
ใจคอจะให้คนหนุ่มถือหมดเนี่ยใจคอ โอ้ย
นี่เป็นโรงงานนะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ทำผมทำอยู่ชั้น2นู่น
นี่
นี่
ครับ กระลอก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  มีเต็มหมดหมดกระลอกเรา
นี่ครับคือทีมงานครับ
นี่ร้านนี้สักคือบุมีหยังสักถือค่ะ
ฮะ
อันนี้คือบุมีค่ะ
ผมหมดเมื่อกี้ครับ